ในคืนนี้ข้อยจะบ่นอนทั้งคืน บ่ฮู้ว่าข้อยสิเฮ็ดได้หรือบ่ อันดับแรกที่ข้อยจะเฮ็ดก็คือจะเดินไปเดินมา ผ่านไปบ่นานเท่าใดก็ข้อยย่างจนเมื่อยแล้ว
ตอนนี้ข้อยจะเบิ่งวิดีโอของ Mr Beast โอเค ตอนนี้ข้อยได้เบิ่งวิดีโอของ Mr Beast แล้ว
ข้อยจะไปเฮ็ดต่ออย่างอื่น ตอนนี้ข้อยคิดว่าเวลานี้มันบ่ทันอยากนอนเทื่อ ฉะนั้นตอนนี้เฮาพักผ่อนอยู่ซื่อๆมาเป็นการดีที่สุด ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่นาทีก็เริ่มอยากนอนแล้ว ฉะนั้นข้อยจึงเฮ็ดแบบนี้จนกว่าข้อยจะเมื่อย เมื่อยแล้ว น้ำเหือก็ออกแล้ว ตอนนี้ขอพักให้หายเมื่อยก่อนแล้วจึงค่อยมาเฮ็ดต่อ โอเค ตอนนี้ก็หายเมื่อยแล้ว ในขั้นนี้เฮ็ดแบบเมื่อกี้คือเก่า เมื่อยเต็มที่แล้ว น้ำเหือก็ออกหมดแล้ว ขอพักก่อน โอเค ตอนนี้ข้อยได้พักผ่อนเป็นเวลาหลายพอสมควรแล้ว ข้อยจะไปเฮ็ดต่อ
ตอนนี้ก็เมื่อยแฮงแล้ว เฮ้อ ขอพักผ่อนก่อน ข้อยจะอยู่แบบนี้แหละ ฮ้อนก็ฮ้อน น้ำเหือก็ออกหมดแล้ว ในระหว่างที่ข้อยพักผ่อนอยู่ก็เผลอหลับไป ภารกิจจบทันที